อนุวัตลาช่องเจ็ดแล้วค่ะสำหรับอนุวัตเฟื่องทองแดง ล่าสุดนี้ทำหน้าที่เป็นครั้งสุดท้ายโบกมือลาช่องเจ็ดแล้วค่ะทำงานมามากกว่า สิบห้า ปีนะคะภาพจำของเขาเนี่ยก็ด้วยความที่พูดปั๊บหลายคนรู้จักกันนั่นก็คือคุณอนุวัตจัดให้ค่ะล่าสุดทำเอาแฟนๆใจหายเหมือนกันหลังจากอนุวัตโบกมือลากับช่องเจ็ดแล้วเจ้าตัวออกมาโพสต์คลิปตอนที่ได้ประกาศอำลากับช่องเก่าทั้งน้ำตาในแคปชั่นบอกว่าถึงเวลาเก็บกระเป๋าออกจากบ้านที่อบอุ่น สิบห้า ปี รักนะทุกคนช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณ ซึ่งหลังจากที่คนบันเทิงสาวอย่างต้นหอมศกุนตลาเข้าไปคอมเมนต์ถามว่าทำไมก็มีชาวเน็ตออกมาตอบแทนว่าเจ้าตัวจะไปหาประสบการณ์ที่ช่องใหม่อย่างช่องวันสามสิบเอ็ดนั่นเองล่ะค่ะแต่งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีมูลจริงหรือไม่ก็คงต้องรอคุณอนุวัฒน์ออกมาฟันธงล่ะค่ะ